ค้างค้าง
สวัสดีครับ วันนี้เรามีกี่ตัวนะครับ
วันนี้เรามี1,000 กว่าตัวครับพี่
พันกว่าตัว เอาก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับผมก็วันนี้เรามาไลฟ์กันอีกแล้วนะครับกับ Vintage Bo นะครับ วันนี้ชื่อห้องว่าอะไรนะวุ่นวายมาสายวินเทจครับผม <laughs> ก็วันนี้เราก็ได้เสื้อมาใหม่นะครับก็ประมาณ30ตัวนะครับมีทุกแนวมาให้ ร่วมประมูลกันนะครับเดี๋ยว <laughs> คิตตี้นะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยครับผม
หิม นี่ ว่าจะมาสายครับขอโทษครับ
ตรงเวลาตรงเวลา
ครับวันนี้เป็นประมงอย่างเดียวเลยครับผม
นาฬิกาผมเลท10 นาทีครับ
มีรอบนี้นะครับพิเศษหน่อยพวกเราเอาไซส์เล็กๆลงมาหน่อยนะครับปกติร้านจะมี L กับ XL นะครับตอนนี้เราเอา M มาด้วยแบบเผื่อผู้หญิงใส่นะครับแต่ว่า L ก็ oversize ก็โอเคนะครับเสื้อมีนได้ครับท้ายเกม
เดี๋ยวท้ายเกมเจอกัน
วันนี้นะครับผม
อันนี้คือเรา
เริ่มเลย
เริ่มประมูลเลยเหรอไม่ได้รันใช่ไหม
ไม่รันแล้ว
ไม่นานเริ่มเลย
งั้นผมไม่รันแล้วเริ่มเลยทีละตัว
เริ่มเลย
ไม่กี่ตัวบอก
เลย
มี 30
ก่อน
30 ตัว
ตัวอันนี้คือตัวแรกนะครับผม
ตัวแรกนะครับ
ลุ้นเอา
มาเริ่มกันเลย
ลุ้นเอาเองว่ามีตัวไหนบ้าง
เรามาลุ้นดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้างนะครับ
วัดอกวัดอกวัดอก
พี่นิวไม่ยืนเหรอครับ
วัดอกวัดอกวัดอก
มันเฟี้ยวครับพี่
พี่ดิวไม่ยืนเหรอ
นิววัดอกที่
วัดอกวัดอกพี่ดิวยืนหน้าได้เลย
วัดอกวัดอกเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้
เนี่ยยาว28
ป้ายระบุไซส์ L นะครับผมใครชอบตัวนี้เริ่มเลยครับไม่มีขาดไม่มีรูนะครับเปิดประมูลที่0 บาทนะครับ1 2 3
ใส่ราคามาได้เลยครับผม
ติ๊งติ๊ง
ใส่มา
เอี่ยงเนี่ย
นี่จิ
แล้ว
คนไหนคนแรกมา
พี่จิ๊บ890กดขั้นต่ำพี่หมิว 1,500 ขอบคุณครับ
บิดขั้นต่ำ20ครับ
ขั้น บิดขั้นต่ำ20นะครับ
หรือใครจะบิดล้านหนึ่งก็ได้ครับพี่
พี่นิวมา
นี่อะไร2,500ขอบคุณครับ
2,500ขอบคุณครับ อะไรครับ
อก21ยาว28นะครับ
1
0 โอเคครับผมพี่กีตาร์ถ้าพี่กีตาร์อยู่ให้พิมพ์คำว่า
0
นอนน้อยมาครับ
นอนน้อยอ่ะ
น้องน้อยแขกกดหนึ่งเลยนะครับ
นอนน้อยปิดเลยครับผม
มีคน ปาดได้นะครับ20 บาท 2,600 20ได้นะครับ เห็นยังเห็นยังนอนน้อยพิมพ์มาเลยครับ
น้องน้อยค่ะมาแล้ว เรียบร้อยพิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
พิมพ์แล้วโอเคคร
แขกกดหนึ่งได้เลัย
บ
แคปกดหนึ่งด้วยครับผม แคปแล้วกดหนึ่งมาครับ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองนะครับผม
ตัวที่สองครับ
ไม่มีอะไรเลยว่างเปล่าครับผม ใครอยากใส่
ไม่แต่ถ้าแบบว่าคุณมีความสามารถคุณจะเห็นรูปภาพครับ
ครับผมผมดีดแป๊บเดียวเปลี่ยนเลยดูนะ เป็นไงครับพี่เป็นไงโอ้อยากกลมันก็อยากจะเล่นแต่มันตึง <laughs> ผมไม่อยากเล่นหรอกตึงมายากลนะ โอ้ยแมงกะพรุน
โอ้ แมงกะพรุนขอบคุณครับ
แมงกะพรุน
ครับ
แมงกะพรุนเนี่ยกลัวกลัว
นับเลยนับเลยนับเลย
นับเลยพี่เอาพี่นับให้พี่ส้มเลย
10 9 8 7 6 5 4
9 8 โอ้เครื่องบินก็มาพวก
เครื่องบินก็มา
2 1พิมพ์ว่าหมาป่าครับพิมพ์ว่า
บินเลยบินเลย
หมาป่าพี่ส้มปิดเลย
หมาป่าครับ พี่ส้มครับ ดูข้อความนะ
พี่ส้มมาแล้วนะครับสุลต่านของช่องเรา
หมาป่าครับ หมาป่าครับ
กดหนึ่งมาเลยครับพี่แคปแล้วกดหนึ่งเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแคปด้วยครับ
ให้ดูสีชมพู
เป็นกระทิงสีชมพูนะครับผมนี่ตัวสือสีชมพูนะครับผม อกเท่าไหร่นะครับลืมอีกแล้ว
อก 21ยาว 28
21 ยาว28
อก21ยาว28นะครับตัวนี้
ครับผม
เปิดประมูลที่0 บาทนะครับผมบิดขั้นต่ำ20 บาทนะครับผมตอนนับดีเลย์บิดคืนได้นะครับผม3 2 1เริ่ม
มาเลยครับมาเลยครับ
อ้าวติ๊งติ๊งหาย
ทิ้งที่อยู่ที่เซน
โถเจ๊ติ๊ง
ใส่ราคาพร้อมชื่อเล่นเลยครับผมพี่เบียร์
นับไปเลยครับ
1,000 ขอบคุณครับพี่ผิง 1,000 ขอบคุณครับ
พี่เบียร์ 1,000 ครับพี่ผิงไม่ทันนะครับ
ไม่ทันนะครับสามพี่ตาลไม่ทันนะครับพิมพ์600ไม่ทันนะครับ
ไม่ทันครับ
พี่อุ๋ย3,500โอ้ยพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ย 3,500
ขอโทษครับพี่ยุ้ย
นับไปเลยนับไปเลยนับไปเลย
พี่ยุ้ย 3,500 ครับนับเลยครับ
นับไปเลยนับไปเลย
10 8 6 4
9 7 5 3 2 1
4 4มาจากไหน
แล้วก็
เฟิร์น3,400ไม่ทันนะครับ
3,400ไม่ทันครับ
5,500
แล้วก็นับดีเลย
3,500 แล้วก็นับ10
9
8 6 4 2 0
7 5 3 1 5
ครับผมพิมพ์ว่า
ถ้าพี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยอยู่พิมพ์คำว่า
พี่อยู่พิมพ์ว่า
กระทิงขุนณรงค์ครับ
เฮ้ยพี่ขุนณรงค์
ยาวหน่อยยาวหน่อยผมอยากให้คนบิดมันๆน่ะ
พี่ขุนณรงค์นะครับกระทิงขุนณรงค์
35 20ก็ได้นะ35 20มาแล้วครับพี่เฟิร์นขอบคุณครับ
3 5 20 บาท
35 20นะครับตอนนี้
ไม่ทันนะครับผม
นับไหมนับไหม
3 5 20นับให้ 10ครับผม
นับเลย 9 ครับผม
8ครับ
7ครับผม
6
5
4
4 2
3 1
0
ติ๊ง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 
พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่าอะไรเลยพิมพ์ว่าอะไรเลย
พิมพ์คำว่า
ถ้าอยู่นะครับพิมพ์คำว่ากระทิงสีชมพูครับผมพี่เฟิร์น
กระทิงสีชมพูปิดเลยค่ะ
กระทิงสีชมพูครับ
ปาดได้นะครับผม
3,600 3,600 ขอชื่อเล่นด้วยนะครับ
ปาดได้นะ
3,600ขอชื่อเล่นด้วยนะครับ 3,600บอกมีตังค์ครับบอกมีตังค์เป็นอย่างครับพอเล่นๆกันนะครับ
พิมพ์ กระทิงสีชมพูมายังครับ
กระทิงสีชมพูนะครับบิดได้นะ3540ได้นะ มียังมายัง ยังไม่เห็นวะ
คุณเฟิร์นพิมพ์มา
พี่ยุ้ย3,600
หรือยังครับ
พี่ยุ้ย 3,600โอ
อ๋อ
นับเลยนั้บเลย
ยขอบคุณครับ
นับให้10ครับผม 9 8
10 9 7
6
5 3 2 1
สี่
พิมพ์ว่า
พี่ยุ้ยอยู่พิมพ์คำว่าอะไรมิน ภาษาไทยนะ
ภาษาไทยครับผม กระทิงบินได้ครับ
กระทิงบินได้ยาวจัดมาครับกระทิงบินได้ปิดให้เลยครับผม
มาจากไหนวะนี่
พี่ยุ้ยมารอบนี้นี่ อีมาดูพ่อค้ามีนค่ะไว้เดี๋ยวกำลังหาอยู่
เรียบร้อย
พิมพ์ทันไหม
พิมพ์ยังครับ
ใช่ไหมเนี่ย
ก็ทิ้ง
ใช่ไหมกระทิงบินได้อะ
เรียบร้อย
โอเคครับขอบคุณ
เรียบร้อยโอ้
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
นะครับพี่ยุ้ยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อู้เหนือกะอู้เหนือ
อู้เหนือครับ
อู้เหนือตึงวันอะ
อู้เหนือตึ้งวัน
นี่คุณเป็นคนเหนือไหมเนี่ย
กัดตอง
เป็นคนเหนือ
แต่คุณ
แต่
แล้วคุณพูดเหนือได้ไหม
พูดเหนือได้
ไหนลองแนะนำตัวแบบเหนือได้แบบคุณชื่ออะไรชื่อจริงชื่อนามคุณ
สวัสดีครับ ชื่อ มีนนะครับ มาจากจังหวัดน่านครับ เป็นไง
โคตรตึง
เอา ตามมึง
เริ่มนะพี่เบนเริ่มนะ
ครับผม
เริ่มแล้วเล่น
เริ่มแล้วครับตอนนี้
ผมอะไรนะ
ขอชื่อเล่น
ขอชื่อเล่นนะครับดูไม่ทันครับ
แล้วก็ตามด้วยนี่เลยครับ
ดูไม่ทันครับ
เปิดที่0 บาทนะครับบิดล้านหนึ่งครับพี่
2,000 2,000
พี่ป๊อป 2,000ไหมครับพี่ป๊อป
พี่ป๊อป 2,000
โอ้
2,000 ครับ
พี่ป๊อป 2,000ครับผม
ครับ
พี่ดวงก็
นี่สวยมากเลยนะพี่เดี๋ยวดูใกล้ๆ
พี่แอนไม่ทันนะครับผมพี่เฟิร์น 2,600 ไม่ทันนะครับ 3,500ใส่ชื่อเล่นด้วยนะครับ
เอ้ย พี่เฟิร์น 2,600
2,600ซ้ำนะครับ
2,600
2,600ซ้ำครับ2,550ไม่ทันนะครับพี่ส้มแป้น2,700ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ 2,700ครับ
ลูกพี่ส้ม
3 2 1
2 1 0
0 พี่ป๊อป 3,900โอ้โ
พี่ป๊อป 3,900
3,900
ห
นับเลยนับเลยนับเลย
3,900อ่ะ
3 ปันนะครับ
ดีเลยดีเลยดีเลยเลย
3 ปันนะกะ
กัดตอง
กัดตอง
นับเลยนับเลย
ครับสิพิมพ์ว่า
พี่ถั่วงอกอยู่พิมพ์คำว่า
พิมพ์คำว่า
คุณตำรวจ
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 แต่จริงๆเขาคือกัปตันนะครับ
ใช่ครับคือกัปตัน
4,020 บาท
4,020 บาทไม่ทันนะครับคุณ
บาท
ไม่ทันครับผม
ตำรวจนะครับพี่เฟิร์นปาดไปแล้วครับ
4
9 8
8 7
7
6
5
4
4
3 1ขอโทษที่นับไม่ตรงกันจริงๆขอโทษจริง
ครับผมพิมพ์ว่า
แง่
อะไรดี
พิมพ์ว่าอะไรดี คุณตำรวจครับปิดให้เลย
คุณตำรวจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อ๋อ
ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไอ้ป๊อป4 ปันนะครับ
สีปันขอบคุณครับ
4 ปัน4 ปันป่ายนะครับขอบคุณครับพิกัดสร้อยข้อมือหน่อย
ขอบคุณ นี่ผมไปซื้อคู่กับพี่ทิงมา
ผู้ผมไปซื้อมาเป็นงาน
ผมเป็นลม
handcraft อะไรไม่รู้ครับ
ใช่อุดหนุนแม่แม่เขา
ใช่ครับเป็นแบบว่าของแบบเขามาขายเป็นโอท็อปครับน่ารักมากมึงไม่มีมึงไม่มี
อันนี้อะไร อันนี้
พี่ถั่วงอก 3,000
โอ้ปีส้ม5 ปันครับผม
พี่ส้ม5 ปันครับ
ปีส้ม5 ปันนะครับผม
ส้มห้า
โอ้พี่ส้มนับเลยดีกว่าพี่
สู้พี่ส้มก่อนครับพี่ฟ้า3
ส้มห้า
ปันมาตันนะครับ
นับเลยนับเลย
ตัวนี้ผมบอกจริงๆนะราคาจริงๆมันถ้าที่เขาเล่นกันนี่น่าจะแพงอยู่นะครับผมว่าเกือบหมื่นได้อยู่ครับตัวนี้
5,000
ขอบคุณครับพี่หมิง
ปิดได้พี่หนิงนะ
พี่หนิงครับขอบคุณครับพี่หนิง
พี่หนิงเนาะหนิงขอบคุณครับพี่หนิงพี่หนิงครับก่อน
ขอบคุณครับเอาแคปก่อนแคปก่อน
พี่พูดใต้ได้ไหมครับโอ้โหพี่จะให้พูด
มามามา
ทำพื้อทำพื้อ
ให้แรงใต้อะ
ทำพื้อ
ได้
พี่บ่าวทำพื้ออยู่
บอ มา
เราพูดไม่ได้หรอกขยันพูด
เปิดเลยเปิดเลยมา
ไม่ต้องไปไหนแล้วราคา
เดี๋ยวราคาหายผมกดผิด
ขอโทษครับขอโทษครับ
ราคาหายพี่
เมื่อกี้ใครนะ
จะรู้ว่าพี่พิมพ์ราคาใหม่มาเลย
เมื่อกี้ใครอันนี้นะที่แรก
มันเท่าไหร่อยู่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้นำอยู่เท่าไหร่นะ
พี่ พิมพ์ราคาใหม่เลยครับ
3,000 ป่ะ 3,500 ป่ะ
นี่ไงนี่ไง ตามที่1,600นะครับ
พี่ครีม1,800ครับ2,000พี่เมย์ครับ
2,000กับ
2,000พี่เมย์ครับ2,000ครับตอนนี้นำ2,000พี่
2,040 บาทพี่แซ
สวยสวย
น
2,100
พี่แอน 2,100
พี่แอน 2,100นะครับ
มาพี่มิก
อยู่ที่พี่มิก4,700นะครับ
ครับผมนะ
นับดีเลยให้เลยมาพี่มิกมา 10
เชิญกี้ นับดีเลย9 8 7 6 5
6 5 4 3
4
2 1 0
2
พี่มิงอยู่พิมพ์คำว่า
สแตมวินเทจ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
นับให้เลยนะพี่
3,600 ครับ
ครับผมนับเลยนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
9 3
1 0
นะครับ ดีเลย10 วินะครับ10พี่
ดีเลย
3,700
โฟกัสนะครับผม3,700ครับ
3,650แล้วก็
พี่แจมมี่ไม่ทัน3,900ขอโทษคร
ครับผมั
บ
กันยัง
ครับผม
3ยาว27นะครับสไตล์แบบว่า crop นะครับคนที่ไม่สูงมากนี่ใส่ได้นะครับ
23 27ใส่ไปเลย
ผมเนี่ยขอบคุณมากเล้ย
โอ พิมพ์เก่งไม่พอ
คือ
F เก่ง
F เก่งแล้วคือ ขอบคุณทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ส้มขอบคุณทุกคนที่ F ด้วยนะครับพี่แล้วก็
ขอบคุณทุกคนที่ใส่ราคานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ขอบคุณครับมากิน2ตัว
ครับผม
ขอบคุณครับพี่เกตแก๊งทานตะวัน
ร้อยเลย ขอบคุณครับ
โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เขาบอกว่าเกือบบล็อกพี่เกตโอ้
ไม่บล็อกไม่บล็อกผมไม่บล็อก
ไม่บอกไม่บอกเกี๊ยวซ่าโคตรอร่อย
4,900มาเดี๋ยวผมนับให้
พี่เดีย 4,900
10 9 8 7 6 5
หิวตาม
4 3 2 1 0นะพี่
4 3 2 1ครับ
พี่เดียอยู่
พี่เดียนะครับผมพิมพ์คำว่าผงผีเสื้อครับ
ฝูงผีเสื้อปิดให้เลยครับพี่
พี่เดียอยู่
ผม
พี่5,000 5,000
พี่จิ๊บ 3,600ขอบคุณครับสะดุดรักนักบาสชื่อน่ารักจัด
นับไปไหมหรือไงหรือไปได้อีก
พี่มีไล่หนูไปนอนหน่อยค่ะ
อย่าพึ่ง
เฮ้ยผมเหมือนแจ็คปะ
บล็อก
ผมเหมือนยัง
ไม่เหมือน
ขอเพลงพี่เซนน่ารักสามพี่เซน
พี่ส้มหิวกินอะไรโชว์เลย
ใช่ครับเดี๋ยวผม
3,700
ไลฟ์เสร็จผมจะไปกินข้าวแล้วครับ
มีแต่เด็ก
3,700ขอชื่อด้วยนะมาพี่จิ๊บ
โอ้ยโคตรสวยไง
บอกพี่ลิงตรงไหน
พี่จิ๊บ3,600นับให้จิ๊บเลยมา
พี่จิ๊บสามนกครับผมนับมานะ10 9 8
9
โอ้โหตัวนี้โหดนะ
7 6 5 4 3 2 1 นะครับผม
2 1 0 เลยดีเลย10 วิสุดท้ายครับพี่
ดีเลย10 วิครับ 10 9 8 7 6 5 4 3
9 7 5 4
พี่โมเม 3,000
2พี่โมเม 3,700ครับผม
3,700ก็มาดูดิ
ผมนับให้เลยนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับผม
โอ้โห พี่มันจะไม่สวยได้ไงพี่ดู
ครับผมถ้าพี่โมเมอยู่นะครับผมพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่าอะไร
พี่โมเม
แจ็คสันฟันหล่อนะ
แจ็คสันฟันหรอ
แจ็คสันฟันหล่อครับผม
แจ็คสันฟันหล่อพี่ปิดเลย
ครับผม
29เปิด0 บาทใส่ไปได้เลยครับ
23 29นะครับผมใครชอบผีเสื้อนะครับผม Nevertheless เคยดูไหม
Nevertheless
แต่ไม่เกี่ยวกันนะ
23 ยาว 29
ไม่เกี่ยวกัน
นี่แต่ให้ดูอันนี้เก่ามากๆ
มา
นะครับถ้าพี่แซนอยู่นะครับผมพิมพ์
แซนอยู่พิมพ์ว่า
พิมพ์คำว่าไข่เจียวหมูสับผมปิดให้เลย
คำว่า ไข่เจียวหมูสับครับผม
ไข่เจียวหมูสับ
ไม่ไหวแล้ว
ไข่เจียวหมูสับครับปิดให้เลย
ไข่เจียวหมูสับครับ
ไข่เจียวหมูสับพี่แซนเอาไปเลย
ครับผม
2,900บักกล้วยเต้ครับ
บอกเวเตียน
ลูเยิร์ฟ love you ครับ
ลูเยิบ love you ให้ปิดเลยพี่
พี่อยู่ที่3,000
พี่ยุ้ย3,000 ครับผม
3,000 โอ้โห
ผมนับ
โคตรสวย
มานะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
5 8 7 2 0
พี่ยุ้ยอยู่พิมพ์ว่า
ลูเยิร์ฟ love you ครับ
ลูเยิบ love you
เท่าไหร่แล้ว 3,100
3,100ครับ
เอาผมนับแล้วนะ
3,100
ศูนย์นะพี่
พี่นภัสอยู่
กะเพราหมูสับพี่
กะเพราหมูสับครับ
กะเพราหมูสับปิดเลยพี่
หมูสับปิดเลยพี่เจอ3,300ครับ
แบมแบม
3,400 3,400พี่ส้ม3,500ครับผม
โอ้เอาดิเอาดิ
มา
สู้เปล่าสู้พี่ส้มเปล่าเอาดิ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 
ส่วนห้อง3,600ครับขอบคุณครับ
ปากกุ้ง4,000
4,000โอ้โหมาดิ
ขนลุกขนลุก
ให้ดูใกล้ให้มีถือคุณให้ถือเดียวเลย
โอ้พี่ส้มหมดแล้วพี่ส้มอย่ายอมผมเชียร์พี่ส้มครับ
ให้ดู detail ที
ตัวนี้มันไม่ขาดเลยนะ
ตัวนี้ออกยาก
พี่เบิร์ด4,800ชนพี่เบิร์ด
นับเลยนับเลย
ยัง
ยัง
นี่ผมให้ดู detail อีกทีป้ายแล้วป้ายโหดมาก อันนี้ผมไม่ได้ดึงเวลานะแต่ผมอยากให้ดู detail ใครอยู่กดหน่อยเร็ว L L L
20 บาทเปลี่ยนเจ้าของ
20 บาทก็ได้
20 บาทเปลี่ยนเจ้าของเลยเอา
โอเคเลยพี่ส้ม5,000ไม่ทันโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับใครก็ได้เลยแอบเลย3,400แล้ว
3,500พี่ป๊อป
พี่ป๊อป3,500ครับ
3,500ครับ
ผมนับไปนะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
0
ครับผม
ใคร
แต่พิมพ์ว่าเป็ดน้อยน่ารักก็ได้
ขอบคุณครับ
น้องเป็ด
น้องนะครับ
แต่น้องเป็นนก
อยู่ในกรง
เป็ดก็เป็นนก
อ๋อเป็นแบบว่าสัตว์ปีกเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่มิง
มั่วไปแล้ว
กดหนึ่งยัง
ครับคนหนึ่งนั่นเลยนะครับ
แคปกดหนึ่งครับพี่มิง
โคตรเฟี้ยว
ตัวนี้เรืองแสงนะครับ
มีอย่างก่อนนี่
ครับอันนี้พยายามพูดเหนือนะครับ
วันนี้ที่ไว้ท้ายเพราะอะไรโหดมาก
พี่ส้ม3 ปันนะครับ
ส้ม3,500
ส้ม3,500ครับผมอู้จะได้นะอันนี้ก็อู้บอกค่อย
บอกค่อยจ้าง
บอกค่อยจ้าง
10
6โอ้โหขอบคุณครับพี่เชอร์
พี่เชอร์ครับ
พี่เชอร์นับเร็วเลยครับ
10 9 8 7
6 5 4 3 2 1 0สำหรับพี่เชอร์
พี่เชอร์อยู่
ว่าชายชุดดำจบเลย
ชุดดำครับ
ปากุ้ง
3,600อีก
5 4 3 2 1 0โอเคครับถ้าพี่กระปุกอยู่พิมพ์คำว่าสวัสดีครับชายชุดดำมาแล้วครับผม
ยืนเคารพธงชาติอ๋อจบ
สวัสดีครับชายชุดดำมาแล้วผมปิดให้เลยผมนับแล้ว3,900โอ้โหไม่ทันผมอุตส่าห์เอาง่ายๆนะพี่ขอโทษที
3,900นะ3,900นะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
โอ้โหพี่เชออยู่พิมพ์คำว่าเชอจบเลย
พิมพ์เชอครับเดียวจบเลย
4,000พี่ส้มโอ้โหครับใครก็ได้ใครก็ได้ที่ไม่ใช่กันนั้น
แล้วพี่ส้มนะพี่ส้ม
พี่ส้ม
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เดี๋ยวลงไลน์ค่อยเคลียร์ครับ
พี่ส้มอยู่พิมพ์ว่า
ชุดดำเลย
ชุดดำ
นะครับ
ครับผม
พี่ส้ม5,000กะ
5,000ครับผมขอบคุณมากครับพี่มิ้ง5,500ครับขอบคุณครับ5,500นะ
ตัวนี้ผมขอปาดกันมันๆเลย
พี่มิ้ง5,500ครับตอนนี้
พี่มี 5,500ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใส่ชื่อเล่นด้วยนะครับ6,000 พี่
ส้ม 6,000ครับผมแต่สวยจริงตาม
ขอบคุณครับ
สวยจริงพี่
ตะวัน
สวยจริงตัวนี้
มินแบบเลือกเองกับมือครับตัวนี้ พี่ส้มโอ7,000
โอ้
มาแล้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วไป7,000 7,000นะครับตอนนี้นำที่7,000ที่พี่ส้มโอพี่เชอ
พี่ส้มเป็นเอ้ย
7,100 พี่
พี่ส้ม
พี่ส้ม
ส้ม
8,000 ครับ
8,000 นะคะ 8,000ค่ะ
8,000
8,000 8,000ครับ ถั่วงอก8,100ครับผมขอบคุณครับ
พี่มิง9,000ครับขอบคุณครับนับเลยดีกว่ามา9,000แล้วเนี่ย
8,000 9,000ครับ
นับไปเลยดีกว่านับเลยพี่บิง
พี่ส้มโอ10,000 บาท
โอ้โห
ขอบคุณครับ
10,000พี่ส้มหยุด10,000ไม่ทัน
พี่ส้มหยุด10,000ได้ยังไงพี่ส้มอย่าหยุดกับเขา
พี่ส้มโอก่อนนะครับพี่ส้มหยุด
พี่ส้มโอก่อนครับพี่ส้มหยุดพี่ส้ม12,000โอ้โ
ครับผม
พี่ส้ม 12,000นับเลยมีนับเลย
ห ผมบอกแล้วว่าทานตะวันกำลังมา
ครับผมนับแล้วนะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
9
1 0
นะครับผมดีเลย์10 วินะครับ10 9
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
6 5 4 3 2 1
โอ
พี่ชนะ
้ยมี 12,500
พี่ชนะ พี่ชนะ13,000
13,000โอ
ใครอ่ะชนะ 13,000
้ พี่ส้ม
คนชื่อส้มรวยทุกคน
ลุงไข่ลุง
13,000
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ชนะไอ้มีนเองเหรอ
เอามีนบิดตัวเองเหรอไม่ใช่พี่ส้ม 15,000
15,000 ครับพี่นับไปเลย10
ส้ม 15,000ครับ
9
8
8 7 6 5 4 3 2 1นะครับผม
6 5 4 3 2 1 0
พี่แจมมี่ไม่ทันครับ
ครับผมถ้าพี่ส้มอยู่นะครับพิมพ์คำว่า ทานตะวันสดใสครับ
ทานตะวันสดใส
ทานตะวันสด ไม่ทันนะครับพี่ป๊อปคอร์น 15,500 นะครับ
15,500ครับผม
พี่ส้มไม่ทันนะครับ
ครับผม
พี่ป๊อป 14,000ไม่ทันแล้ว
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
15,500 พี่มิง 15,600 บาทนะครับขอบคุณครับ
600 นะครับผมพี่มิ้งครับ ขอบคุณครับ
เก็บอะไรรับเร็ว
ครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1นะครับผมถ้าพี่ส้มอยู่นะครับพิมพ์คำว่าทานตะวันสดใสมากครับ
ปาดกันทีละพันนะเดี๋ยวนี้ ทานตะวันสดใสมากมีสิทธิ์โดนปาดนะครับ
ทานตะวันสดใสครับ
พิมพ์ยาวหน่อย
ทานตะวันสดใส
ทานตะวันสดใสมากมีใครเกินกว่าพี่ส้มไหมไม่น่าจะมีทานตะวันสดใสมากโอ้ขอบคุณครับ
มาแล้วครับ โอ้ยขอบคุณครับ
ของจร
ครับ
ขอบคุณมากมากครับพี่
ิง
สวยสวยสวย
พี่แจมมี่ไม่ทันนะครับพี่ขอบคุณคร
ครับครับครับ
ขอบัคุณพี่ส้มด้วยครับที่มาช่วยทำให้ไลฟ์มันแบบว่า
บ
<laughs> พอใจโอ้ my god
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะพี่
พี่มิงอย่ายอมพี่มิง
ครับผมก็ดีเลย์10 วินะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 นะครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 7
พี่มิง 7,600นะครับ
สวยจริงพี่ตัวเนี้ยผมไม่ได้โม้เลยแบบว่า มันของปรมาอะไรนะดูดิ
3 2 1
พี่มิ้ง7,900
9ครับ
นับเลยนับเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะพี่
10วิครับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะพี่
ครับผมถ้าพี่มิ้งอยู่นะครับพิมพ์คำว่าอะไรดี
ตะวัน
เมื่อตะวันลับฟ้าครับ
เมื่อตะวันลับฟ้าปิดเลยพี่
แขนยาวเล่นไหม
แขนยาวเล่นไหมหน้าหนาวอ่ะ
เนวาน่า
เนวาน่าก็คนเล่นเยอะครับ
เนวาน่าก็ราคาสูง
แขนยาว
Post Malone เฮ้ย Post Malone ผมมีนะ สายเดี่ยวเสื้อรู้เสื้อแขนยาวเสื้อบาสอ๋อโอเคครับ
ปิดท้าย
จริงๆมีเยอะเลย
ใช่จริงๆมีเยอะแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนได้
คือผมมีเป็นเนี่ยผมมีเป็นโรงงานเนี่ยผมพูดแค่นี้
พูดไปเรื่อยดอกไม้โอเคครับผมขอบคุณครับ
เหลือเยอะเลยครับ
ดวงจันทร์นะครับ
ได้เดี๋ยวผมจะไปหามาให้เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะครับผมจะต้องลาไปแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะลาแล้ว
พี่นิวไป
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาดูพวกผมตลอดเลยนะพวกผมขอบคุณทุกคนนะครับใครเหงาๆแก้เบื่อไม่ต้องประมูลก็ได้มานั่งคุยกันเล่นๆเหมือนวันนี้นะพวกผม happy มากๆนะครับแล้วก็ถ้าจะไลฟ์กันอีกวันไหนเดี๋ยวพวกเราจะรีบหาเสื้อมาให้ได้เร็วๆนะครับแล้วก็รีบไลฟ์เลยนะคิดถึงทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ผม
พักผ่อนให้
ผมฝากด้วยถ้าว่างๆผมมาไลฟ์กับพี่นิวกันสองคน
มาเป็นกำลังใจให้สองคนนี้ได้
นะครับ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of